วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำครีมล้างหน้าหรือว่าครีมมาร์กหน้าด้วยมะขามเปียก นี่ ส่วนผสม มีมะขาม มีน้ำอุ่น นมสด น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนโต๊ะ นมสดหก หกช้อน น้ำอุ่นหนึ่ง สองช้อน มะขามเปียกหนึ่งกำมือนะคะ ผสมทุกอย่างรวมๆกัน แล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง หรือว่า ทำแบบนี้เลย ทำแบบนี้เลยนะ มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า จะทำให้หน้าขาวขึ้นมาอย่างธรรมชาติ ปลอดภัย ไม่ขาวทันทีหรอก ต้องใจเย็น สูตรเนี้ย สูตรธรรมชาติ ถ้าใครโชคดีก็จะสวย ถ้าใครโชคดีก็จะสวย ถ้าใครไม่โชค ถ้าใครไม่โชคดี ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะ ข้าพเจ้าก็ช่วยไม่ได้หรอก นี่มาแนะนำให้เลย สวยแบบประหยัด อันนี้พี่น้องกะเหรี่ยงนะคะกำลังทาครีม ผลัดเซลล์ผิวนะคะ จากมะขาม นมสดน้ำผึ้ง ผสมกันนะคะ ข้อสังเกตนี้ถ้าเป็นพี่น้องกะเหรี่ยงนี้ต้องเพิ่มปริมาณในการทานนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ อาณาจักรของใบหน้าจะกว้างกว่าเผ่าพันธุ์อื่นนิดหน่อย